ใครที่กำลังมองหาเบนซ์สักหนึ่งคันนะครับ อยากได้ปีใหม่ ไมล์น้อย แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าครับ มาชมคันนี้ได้เลย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ถ้าช่วงนี้น้ำมันแพงเอาตัวนี้ไปใช้ครับ เพราะว่ามันขับไฟฟ้าได้
ครับใช้งานมาเพียง แปดหมื่น กิโลครับ วิ่งน้อยมากๆครับคันนี้นะ
โชว์รูมแห่งเดียวในภาคอีสาน MUNGGON USED CAR จำหน่ายรถพรีเมียมเกรด A ทุกรุ่นทุกชนิด การันตีเรื่องคุณภาพด้วยยอดขายมากกว่า ยี่สิบ คันต่อเดือน นึกถึงรถ นึกถึง MUNGGON USED CAR สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ MUNGGON USED CAR คนเดิมครับผม วันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าผมอยู่กับรถ New Arrive เข้ามาใหม่ครับ ใครที่กำลังมองหาเบนซ์สักหนึ่งคันนะครับ อยากได้ปีใหม่ ไมล์น้อย แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าครับ มาชมคันนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ต้องบอกเลยว่าเบนซ์รุ่นนี้เนี่ยผมนำมาขายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวกันนะครับผมคันนี้นะครับคือ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมมี E ลงท้ายด้วย E หลังนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกระบบไฟฟ้านั่นเองครับสามารถที่จะใช้ไฟฟ้าวิ่งบนถนนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าช่วงนี้น้ำมันแพงเอาตัวนี้ไปใช้ครับ เพราะว่ามันขับไฟฟ้าได้ ดีไซน์ของคันนี้ก็จะเป็นซีดานสี่ประตูครับผม สีรถคันนี้ที่ให้มานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับผมพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับผม ดีไซน์คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโฉมหน้าคันนี้กันบ้าง รุ่น A Vanguard ครับ กระจังหน้าของเขาก็จะตรงรุ่นเลยเป็นดาวจมสไตล์ A Vanguard ครับ ดูสปอร์ตดูผู้ดีครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ครับ ไฟหน้าตัวเต็มนะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็นเม็ดทับทิมมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กันชนหน้าก็จะมี Parking Sensor สี่ ตำแหน่งมาให้ด้วยเลยครับ ก็คือคันนี้ครบจบนะครับผมสำหรับเบนซ์คันนี้ครับ ในส่วนของล้อแม็กครับก็จะเป็นล้อแม็กตัว A Vanguard ตรงรุ่นครับ พร้อมกับยางมิชลินครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับผมยางก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าซีเรียสคุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยครับนะครับผมสัญลักษณ์ข้างๆนี้บ่งบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid สามารถวิ่งไฟฟ้าได้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่กลัวเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับมี warranty แบตเตอรี่ให้คุณถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผมเหลือเหลือ warranty อีก ห้า ปี ถ้าเกิดว่า warranty ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณมีปัญหา คุณสามารถเข้าศูนย์เบนซ์ใกล้บ้านคุณได้เลย แล้วศูนย์เบนซ์เขาจะซ่อมให้คุณฟรีครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่กลัวเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดคลายการกังวลใจได้เลยนะครับ เพราะคันนี้มี warranty ไฮบริดให้คุณครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารของ Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้แล้วนะครับผมในนะครับจะเป็นในส่วนของสีเบจครีม ตัดลายไม้คอน
ตัดลายไม้สีดำนะครับผมก็ดูสุขุมนุ่มลึกดูภูมิฐานตามสไตล์เบนซ์เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันคันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเริ่มจากคอนโซลกลางของผมก่อนแล้วกันครับตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่เกียร์นะตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม จอตรงกลางหรือเรียกง่ายๆว่า controller นั่นเองครับคันนี้เป็น controller ตัวใหม่แล้วนะครับมีระบบ touchpad มาให้ด้วยแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมได้ตรงนี้เลยปรับโหมดสปอร์ตได้ปรับโหมดการขับขี่ของรถได้ความสูงต่ำของรถได้ปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงปิดม่านหลังไฟฟ้าสามารถกดได้ผ่าน ตัว controller ตรงกลางได้เลยนะครับผมตรงนี้นะและในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบสามก้านนะครับผมเอาไว้ควบคุมในส่วนของดูเลขไมล์ดูทริปต่างๆนะครับผมดู message ว่ารถคันนี้จะเข้า service อะไรยังไงก็สามารถปรับได้ผ่านพวงมาลัย ตัว multifunction ตรงนี้ได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับใช้งานมาเพียง แปดหมื่น กิโลครับวิ่งน้อยมากๆครับคันนี้นะวิ่งไม่ถึงแสนโลก็สภาพสวยนะครับผมสภาพก็ค่อนข้างที่จะดีครับตามเพื่อนๆเห็นเลยนะครับเบาะเบอะไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นใครที่ได้รถเบนซ์คันนี้ไปนะครับคือผมบอกเลยว่าคุณใช้เงินเติมแต่น้ำมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขับไปยาวๆเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนของท้ายของ ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้กันบ้างครับท้ายคันนี้นะครับก็ถ้าดูผิวเผินเนี่ยจะเหมือน E-Class เลยนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น C-Class นะครับดีไซน์สวยดูละมุนมากเลยนะครับผมถ้าเปิดไฟตอนคืนเนี่ยไฟท้ายค่อนข้างที่จะเด่นนะครับเพราะไฟท้ายเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี วิ่งมาให้สองเส้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็โลโก้ ซี สามห้าศูนย์ อี บ่งบอกรุ่นยังมีให้ครบหมดนะครับผมแล้วก็ตัดโครเมียมพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับ เปิดท้ายมาครับก็จะเจอที่เก็บของนะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ลาบไปแล้วก็จะมี step ขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้จะเก็บแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ข้างหลังนะครับผม นะครับแล้วก็ที่ซ่อนอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยแกะออกมาก็จะเจอในส่วนของ ปลั๊กชาร์จแบตนะครับคันนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะแถมไปให้กับลูกค้านะครับผมนะแล้วก็ปิดได้เลยนะครับผมโดยรวมคันนี้สวยครับ diffuser ออกไปท่อหมดนะครับพร้อม parking sensor สี่ จุดมาให้ตรงนี้โดยรวมคันนี้สวยครับใครที่หาเบนซ์สักคันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องของรถยนต์คันนี้กันครับว่าเครื่องเป็นยังไงตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันบ้างครับคันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองพัน นะครับผมบวกมอเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยนะครับคันนี้ก็พละกำลังแรงม้าเนี่ยสองร้อยกว่าแรงม้าเลยนะครับผมบ่งบอกได้เลยว่าคันนี้เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามีระบบมอเตอร์ไฟฟ้า มาบวกเข้าไปด้วยนั่นเองครับแต่หลักๆเลยที่ผมอยากให้ดูนะครับนอกจากสเปคเครื่องยนต์หรืออะไรยังไงอยากให้ดูในส่วนของสภาพรถคันนี้กันบ้างครับนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝากระโปรงครับฝากระโปรงนะครับแผงกันความร้อนเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดน็อตเนิร์ดไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับซอกในเดิมจากโรงงานคานหน้าเดิมมอกจากโรงงานเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับผมรถของเรานะครับการันตีสภาพให้ทุกคันนะครับผมว่าไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับถ้ามีเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาที่คุณซื้อไปนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากด้วยกันครับสำหรับ
Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้ด้วยนะครับผมงบล้านต้นๆนะครับได้เบนซ์ไปขับหนึ่งคันนะครับผมได้ระบบ Plug-in Hybrid ระบบไฟฟ้าด้วย บางคน อาจจะกำลังกลัวเรื่องระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้มี warranty แบตเตอรี่ไฮบริดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ารถคันนี้แบตเตอรี่เสื่อมหรือต้องเปลี่ยนศูนย์เบนซ์ซ่อมให้คุณฟรีครับไม่ต้องกังวลเลยสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับใครที่สนใจเบนซ์คันนี้นะครับมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงมา สอง ล้านกว่าบาทเกือบ สาม ล้านวันนี้นะครับล้านต้นๆเท่านั้นครับมาจอดที่MUNGGON USED CAR เอาราคานี้ไปเลยครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับย้ำนะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสามแสนใช้เงินออกรถเริ่มต้น เก้าหมื่น เอาเบนซ์ไปขับได้เลยครับ นะครับผมสำหรับเบนซ์คันนี้นะครับใครกำลังมองหารถเบนซ์สักคันหนึ่งนะครับงบน้อยๆดาวหลักหมื่นนะครับลองมาชมคันนี้ได้ครับ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้ครับผม โอเคครับเมื่อก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรถเข้ามาใหม่อัปเดตให้กันเรื่อยๆทุกเดือนแน่นอนครับสำหรับวันนี้ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยครับผมMUNGGON USED CAR ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ